ล้มลงแล้ว หนึ่งในพระเจดีย์สำคัญของชาวเชียงใหม่ องค์พระเจดีย์วัดศรีสุพรรณ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อายุ ห้าร้อยยี่สิบสอง ปี แต่เมื่อองค์เจดีย์ได้ล้มลง จะเห็นได้ว่า มีพระพุทธรูปที่มีอายุเกินปี ที่ได้บรรจุลงในองค์พระเจดีย์ จากยุคสมัยของพระยาแก้ว พระมหากษัตริย์องค์ที่สิบเอ็ด ในราชวงศ์มังราย และมีความเชื่อส่วนตัวว่า พระพุทธรูปเก่าแก่ ที่ถูกบรรจุเอาไว้ในพระเจดีย์นั้น จะมีการพูดถึงพระศรีอริยเมตตายะ บันทึกเอาไว้ในอดีตตั้งแต่สมัยโบราณกาล เมื่อถึงการเข้าสู่กลียุค ผู้นำแผ่นดินผู้มากบารมีหมดบุญ ไม่อยู่ในศีลธรรม และเห็นผลประโยชน์ของตนเอง ข้าราชการและนักการเมืองคดโกงแผ่นดิน และเอาเปรียบราษฎรอย่างหนักหน่วง ลูกไม่เคารพพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ทำตัวไม่น่าเคารพ เด็กๆขาดศีลธรรม เมื่ออลัชชีเข้ามาเป็นใหญ่ในพระพุทธศาสนา แผ่นดินจะร้อนเป็นไฟ น้ำจะท่วมเมือง ผู้คนจะอดอยากและทุกข์เข็ญ และไม่สามัคคีปรองดองกัน บุคคลเป็นภิกษุสงฆ์จะได้บวช และจะทำลายคำสอนของพระพุทธศาสนา ผู้คนจะหันหน้าไปกราบไหว้รูปปั้น ไหว้ผี ไหว้พระปลอม และละเลยต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อมาถึงในยุคนี้ จะมีผู้คนมากมาย ล้มหายตายจากไปหลายส่วน แผ่นดินจะหดตัวเหลือน้อยลง ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นหนักในทั่วโลก จะเหลือไว้แต่ผู้มีคุณธรรมสูง เป็นยุคที่ได้ผู้นำที่มีสติปัญญาและศีลธรรมสูง และจะร่วมกันสร้างฟื้นฟู แผ่นดินขึ้นมากันใหม่ แม้ว่าคำทำนายนี้จะมีบันทึกเอาไว้ในหนังสือใบลานต่างๆ หรือจากการทำนายของพระอริยสงฆ์หลายรูป รวมถึงปู่ย่าตายายที่คอยพร่ำสอนเตือนล่วงหน้าให้พวกเราได้รับรู้ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่พวกเราจะเชื่อหรือไม่ อยู่ที่จิตภายในของแต่ละบุคคล แต่สิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุด ก็คือเริ่มมีสัญญาณเตือนออกมาหลายอย่างให้พวกเราได้รับรู้ว่า โลกที่อยู่อาศัยของมนุษย์ทุกคนกำลังป่วยหนัก และใกล้จะหมดลมหายใจลง จากความโลภ และไม่รู้จักพอเพียงของมนุษย์นั่นเอง เมื่อได้กล่าวถึงองค์พระเจดีย์วัดศรีสุพรรณ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว วันนี้เราจะมาฟังเพิ่มเกี่ยวกับใบลาน พุทธทำนายล้านนาประเทศ คัมภีร์ใบลาน เรื่องหมากน้ำเต้า จมหมากหินฟู ของวัดป่าสักน้อย ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้จารชื่ออภิชัย ยาตันคหัส ผู้สร้างชื่อนายน้อยตัน จารไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มีใจความว่าดังนี้ ครั้งที่พระพุทธเจ้า ประทับที่เชตวันวนาราม ทรงปรารภถึงการดำรงอยู่นาน หรือไม่นานของพระศาสนา โดยทรงปรารภเหตุที่เทวดาทั้งหลายได้กราบทูลถาม ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาตอบ โดยที่ในมัชฌิมยามคืนหนึ่ง เหล่าเทพ เข้าไปสู่ธรรมสภา ศาลา เป็นจำนวนมาก เพื่อฟังธรรมกถาในสำนักของพระพุทธองค์ยามเที่ยงคืนทั้งนี้ มีเทวดาชื่อปัณณเทพ เป็นหัวหน้า ได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า การที่บางคนเกิดมาได้รับความลำบากยากแค้น แต่บางคนมีทรัพย์มั่งคั่ง บางคนรูปร้ายทุพพลภาพ บางคนอายุสั้น บางคนอายุยืนยาวนั้นเป็นเพราะเหตุใด พระพุทธองค์นั้นตรัสว่า การที่คนเราเกิดมา และอยู่ดีมีสุขนั้น เป็นเพราะในชาติก่อน ได้ทำบุญให้ทาน ถือศีลฟังธรรม ส่วนคนที่เกิดมาลำบากเข็ญใจนั้น เป็นเพราะในชาติก่อน มิได้ทำบุญให้ทาน ไม่สงเคราะห์แก่ผู้ใด มีแต่การกระทำบาป เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดในนรก พ้นจากนรกก็เกิดเป็นเปรต แต่หากยังมีกรรมหนาแน่นอยู่หรือเคยฆ่าสัตว์มาก่อนหน้านี้ ก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์ที่ตนเคยฆ่าอีกห้าร้อยชาติ แล้วจึงเกิดมาเป็นคนอนาถายากไร้ คนที่มีรูปร่างและมีอายุยืนนั้น ก็เนื่องมาจากอดีตชาติ เคยทำบุญให้ทาน รักษาศีล ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่อิจฉาริษยาขี้โกงต่อผู้ใด คนที่มีแต่ความอิจฉาริษยาอยู่ในใจนั้น มักเป็นผู้ผูกโกรธ และไม่ทำบุญรักษาศีล พอเกิดมาจึงมีรูปร่างไม่งดงาม หรืออวัยวะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ หรือมีอายุสั้น ส่วนคนที่เกิดมามีสติปัญญาและความจำดี มีศิลปะวิทยาเป็นประโยชน์ต่อตนและครอบครัว ทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่บ้านเมือง หรือเป็นครูผู้สอนศิลปะวิทยาแก่ผู้อื่นมาก่อน เมื่อเกิดมาจึงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ส่วนคนที่เกิดมาแล้วโง่ ทึบ หรือเป็นบ้าเป็นใบ้นั้น เป็นเพราะในชาติก่อน มีได้ศึกษาเล่าเรียน ไม่สอน หรือมีผู้สอนแล้วก็ไม่เชื่อฟัง ก็ทำให้เกิดมาเป็นคนโง่ทึบ และเป็นบ้าใบ้ พระพุทธเจ้านั้นตรัสต่อไปอีกว่า พระองค์จะมีพระชนมายุเพียงแปดสิบพรรษา ก็จะนิพพาน และจะได้กำหนดให้พระพุทธศาสนายืนอยู่ได้เพียง ห้าพัน ปี เมื่อพระองค์นิพพานไปครบพันปีแล้ว ก็จะเกิดความยุ่งเหยิงเป็นครั้งคราว จะมีพระอริยสงฆ์และพระราชาช่วยกันกอบกู้เป็นระยะระยะ เพื่อให้พระพุทธศาสนาสืบเนื่องต่อไปได้ครั้น พระองค์นิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย ปี พระศาสนาจะเริ่มถอยลง คนก็จะขาดความเคารพในพระธรรม พระภิกษุบางเหล่าจะแตกแยกกัน บางหมู่ก็จะไปตั้งนิกายใหม่ๆ บางหมู่ก็จะนำเอาคำสอนของพระองค์ไปทำให้ไขว้เขว พระสงฆ์บางกลุ่มก็จะตั้งตนเป็นผู้วิเศษ ประพฤติตนเป็นมิจฉาทิฏฐิอลัชชี จะมีการหากิน ด้วยเดรัจฉานวิชาต่างๆนานา คนทั้งหลายทำไร่นาลำบาก ท้าวพญาจะข่มเหงชาวนาบ้าน ความยุติธรรมจะบกพร่อง และเมื่อศาสนาของพระองค์ มีอายุได้ สามพัน ปีแล้ว ท้าวพญาจะขัดแย้งกัน บ้านเมืองจะวุ่นวาย ฆ่าฟันกันไปทุกจอมหญ้า เกิดความแห้งแล้ง และพืชผลจะตกต่ำ คนจะพากันล้มตายด้วยเหตุต่างๆเป็นอันมาก และเมื่อโดยเฉพาะ ศาสนาของพระองค์ พ้น สองพันห้าร้อย ปีไปแล้ว คนในหลายครอบครัว จะได้ร่วมอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน หญิงชายอายุถึงสิบปี ก็จะมีผัวมีเมียกันไปแล้ว ยามนั้นคนทั้งหลายจะไม่อ่อนน้อมต่อกัน และจะเกิดทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพงไปทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อศาสนาของพระองค์ ล่วงมา สองพันห้าร้อย ปีไปแล้ว จะเกิดปัญหา หมากน้ำเต้าจักจม หมากหินจักฟู จิ้งจอกจักไล่กัดเสือ ช้างจะพากันกินถ่านไฟแดง คนใจบุญใจกุศลจะต้องหาบ แต่คนใจบาปจะเดินตัวเปล่า พ่อค้าจะอาสาออกศึก น้ำไม่ลึกจะพากันทำทีท่าว่ายน้ำเล่น กบเขียดจะไล่กินงู พญาครุฑจะเป็นบริวารของกาดำ หมาจิ้งจอกจะกินอาหารจากถาดทอง และราชสีห์ จะเป็นบริวารของหมาจิ้งจอก ครั้งนั้นเทวดาถามว่า เมื่อพระองค์นิพพานไปแล้ว พระองค์จะตั้งพระรัตนตรัยไว้อย่างไร ภายหน้าภายหลังไม่เสมอกันจะเป็นเหตุใด สัตว์ไม่เคยเกิดก็จะมี ที่มีแล้วก็จะเกิดมาอีก อันว่าหมากน้ำเต้าไม่เคยจมน้ำก็จักจม หมากหินซึ่งอยู่ใต้น้ำก็จักฟูลอยขึ้นมา จะเป็นด้วยเหตุใด พระพุทธองค์ตอบว่า เมื่อพระพุทธศาสนาล่วงไป สองพันห้าร้อย ปีแล้ว หมากนำเต้าจม ได้แก่คนทั้งปวงที่เคยบวช และเรียนพระไตรปิฎก จนถ่องแท้แล้วนั้น ต่อมากลับทำบาปและไม่รักษาศีล อีกทั้งยังแนะให้คนอื่นหลงผิด จนตกนรกหมกไหมเป็นอันมาก คนเหล่านั้น ชีวิตแล้ว ก็จะไปจมอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ อันว่าหินจะลอยไปตามกระแสน้ำนั้น ได้แก่ คนบ้านนอก ซึ่งไม่รู้จักพุทธศาสนา จะพากันละเลิกมิจฉาทิฏฐินั้นแล้ว ทำบุญรักษาศีล สร้างคุณงามความดีแก่บ้านเมือง เป็นผู้ค้นคว้าเอาวิชาความรู้ มาเผยแพร่แก่กุลบุตรกุลธิดาสืบไปอีก คนเหล่านั้นจักได้ชื่อว่า หมากหินจักฟู ต่อมาท้าวพญาจะแย่งชิงอำนาจกัน และแตกเป็นพวกเป็นเหล่า เมื่อรบกันแล้วผู้มีกำลังน้อย ก็จะจ้างชาวป่าชาวดอยมาเป็นกำลัง โดยบอกว่าหากตนชนะ จะตั้งให้มีอำนาจ และได้ทรัพย์สินของผู้แพ้ พวกท้าวพญาหรือเสนาอำมาตย์ ที่อาศัยพวกโจรหรือชาวบ้านชาวป่ามาเป็นนักรบ เมื่อชนะแล้วก็ตั้งให้มีตำแหน่งหน้าที่ และได้ลูกเมียของพวกผู้แพ้ ไปสมสู่อยู่กินด้วย อันนี้เรียกว่า ราชสีห์ จักได้เป็นบริวารของหมาจิ้งจอก ส่วนวงศาลูกเมียของพญาผู้เสียอำนาจนั้น ก็เท่ากับว่า พญาครุฑ ไปเป็นบริวารของกาดำ และพวกโจรหรือนักเลงชาวป่าชาว เมื่อไม่มีความรู้แต่มีอำนาจหน้าที่แล้ว ก็จะใช้แต่ความหยาบช้า หาศีลธรรมมิได้ คนดีมีความรู้ก็จะพากันหันหนีเข้าป่า คนอาธรรมก็จะได้ครองเมือง และบ้านเมืองก็ระสำระสายเกิดกาลยุค อันนี้เรียกว่ากบเขียดไล่กินงู หรือเมื่อพระศาสนาของพระองค์ผ่านมา สองพันห้าร้อย ปีไปแล้ว คนทั้งหลายก็จะเป็นทุกข์และเดือดร้อน ชิบหายกันตามๆกัน เทวดาก็ทูลถามว่าหากเกิดเหตุเช่นนั้นจริงๆ พระองค์จะให้พวกเทวดาทำอย่างไร พระพุทธองค์ตอบว่า หากคนยังเคารพ และปฏิบัติตามในพระรัตนตรัยอยู่ ก็จะเป็นบุญของผู้นั้น แต่หากไม่ปฏิบัติตามก็เป็นกรรมของผู้นั้นเช่นกัน จึงขอให้เทวดาทั้งหลาย ทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนา ฟังธรรมคำสอนของผู้รู้ สร้างกุศลและละเว้นจากบาป ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วตั้งจิตปรารถนาให้ได้พบพระพุทธอริยเมตไตร เทวดาทูลถามต่อว่า คนที่อยากพบพระอริยเมตไตรนั้น ควรพึงทำอย่างไร พระพุทธองค์ก็ตอบว่าให้มั่นคงในการทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วตั้งความปรารถนาว่า ให้ได้พบกับพระพุทธอริยเมตไตร ก็จะได้พบกับพระพุทธ อริยเมตไตรเป็นแน่แท้ เมื่อเทวดาทั้งหลาย มีปัณณเทพเป็นประธาน ได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าดังกล่าวแล้ว ก็มีความชมชื่นยินดีมากนัก จึงพากันกราบ โดยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วอำลาคืนสู่วิมานของตน